อ้าว นี่เราอยู่กับ กอ เขาเรียกอะไรกอตัวอย่างของอ้อยดำไต้หวัน ชานนิ่ม นี่เราก็จะมา ปอกชิมอีกรอบนึง เนื่องจากอ้อยเรา อันนั้นไกลไปไหมไกลไปไหมกล้อง มาใกล้ๆนี่ให้เห็น เสียงไม่มีไมค์วันนี้ฝนตกด้วยตอนนี้ ก็จะมาปอกเพื่อทดสอบความหวานแต่เราก็ไม่มีเครื่องทดสอบอยู่ดีเราก็ใช้ความรู้สึกเหมือนเดิม <laughs> นี่เป็นกอตัวอย่างที่เรา เหลือไว้เพื่อที่จะทดสอบ น้ำความหวานแล้วก็เนื้อ แต่ มันติดแล้ง3รอบแล้วทำให้ข้อ สั้น ทำให้อ้อยเราข้อสั้นถ้าปกติแล้วถ้า อ้อยที่ไม่ขาดน้ำไม่ขาดปุ๋ย จะมีลักษณะข้อยาวหนึ่งแพนไปนู้นไปดูข้อนู้นไป กอนู้นน่ะ เอามือเทียบให้เขาดูด้วย คีบให้ดูด้วย
นี่
คีบให้ดูด้วยได้ไหม นั่นแหละมันก็จะยาวกว่าฝั่งนี้มากลับมา แต่เราก็ ถือว่าเป็นอ้อยที่ลำขนาดไม่เล็ก นี่คือแล้งแต่ถ้าแล้งข้อจะสั้นแบบเนี้ยที่จริงแล้วข้อหนึ่งก็จะประมาณนี้เลย เท่านี้เท่านี้แต่ตอนนี้มันได้แค่นี้ ก็ ทนดูไปก่อน เดี๋ยวสัญญาว่าจะทำไอ้ลำที่แข็งแรงสมบูรณ์เลยออกมาให้ดู ให้ได้ แต่รอบนี้เราก็ จะมาทดสอบ เนื้อกันก่อนความนิ่มของ เนื้อ ว่าเรา ชัดไหม
ยัง
มา ขยับขึ้นมาดูนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ชัดไหม
เดี๋ยวภาพยังเบลออยู่ โอเคชัดละ
ความบางของเปลือก ก็ยังสวยอยู่นี่คืออ้อยแล้งนะ ถ้าจริงๆแล้วถ้าอ้อยแล้งเปลือกมันจะด้าน แต่อันนี้แล้งแต่ว่าก็ยังเปลือกก็ยังดูบางอยู่ เดี๋ยวเราจะกัดทั้งเปลือกเลยดีกว่ามา ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทานอ้อยควันมากๆพอเจอพันธุ์นี้ก็เลยถูกใจถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็ซื้อมาประมาณลำเท่านี้นะ ลำละบาทนะสมัยอยู่ประถม ประมาณ 4-5 ข้อนี่แหละ สีแดงๆแต่อันนี้มันอ้อยดำ ถ้ากัดได้แบบนี้สุดยอดเลยนะ ความหวานนุ่มชานนุ่ม เปลือกบาง ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็ ถ้าคนชอบอ้อยควั่นน่ะ จะบอกว่าอร่อยมาก ก็เป็นอ้อยที่ เดี๋ยวนี่ก่อน ชั้นนิ่ม หวานอ่อนไม่บาดคอ เคี้ยว ผิวสัมผัสกับฟันน่ะ มันจะไม่เข็ดฟันไม่อะไร เพราะมันจะละเอียดเนื้อละเอียด ก็ยัง รักมากอยู่ตัวนี้